แถลงการณ์ร่วม ฉบับที่หนึ่ง ทับสองห้าห้าสี่ จากประชาชนไทยในสหรัฐอเมริกา เรียนพณท่านนายกรัฐมนตรี นายอภิสิทธิ์ เวชชาชีวะ เรื่อง ขอให้เสียสละเพื่อประเทศชาติ จากกลุ่มชาวไทยในสหรัฐอเมริกา ในยามที่ประเทศชาติเผชิญวิกฤตการณ์ ประชาชนร้องเรียกหาผู้เสียสละเข้ามาแก้ปัญหาของชาติ ท่านนายกรัฐมนตรีเป็นผู้หนึ่งซึ่งเสียสละเข้ามา ด้วยวุฒิภาวะ จริยภาพ ลักษณภาพ และสำนึกของนักการเมืองที่ท่านรู้ดีว่า ต้องสูงกว่าคนธรรมดา
ทุกประเทศที่เป็นประชาธิปไตยเนี่ย ส่วนใหญ่เขาไม่รอให้กฎหมายจัดการครับ มันจะมีสิ่งที่เรียกว่าสำนึกหรือความรับผิดชอบของนักการเมืองที่เขาบอกว่ามันต้องสูงกว่าคนธรรมดา
แม้รู้ว่าการเข้ามาจัดตั้งรัฐบาลกับผู้ถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองตามคำพิพากษาของศาลรัฐธรรมนูญ ได้ปิดโอกาสการสร้างนิติรัฐของชาติไทยโดยสิ้นเชิง ท่านยังเสียสละลักษณะภาพของตนเอง เพื่อเข้าสู่อำนาจ การบริหารงานของท่าน เต็มไปด้วยปฏิภาณโวหาร การจำลองบุคลิกภาพผู้นำระดับโลก การไม่กล้าตัดสินใจ และปฏิเสธความรับผิดชอบ เป็นการปฏิบัติตรงกันข้ามกับคำพูดของท่านที่ว่า ผมไม่มีสิทธิ์หนีปัญหา หรือปฏิเสธความรับผิดชอบ อย่างชัดเจน ระดับความเด็ดเดี่ยว ในการแก้ปัญหาของท่าน ทำให้เกิดการสูญเสีย ทั้งเกียรติยศของชาติ ชีวิตและทรัพย์สินของทหารและประชาชน อย่างไม่เคยปรากฏมาก่อน การสมคบผลักไสคนไทยให้ไปถูกจองจำด้วยความอยุติธรรมในกัมพูชา เป็นความผิดปกติ อันน่าพิศวง การปล่อยให้เกิดการฉ้อฉลในคณะรัฐมนตรีอย่างมโหฬาร กลายเป็นข้อครหาอันน่าเชื่อถือ ไม่ว่าท่านจะใช้วาทศิลป์เลิศหรูเพียงใด ประเทศไทยโดยพฤตินัย ได้สูญเสียบูรณภาพเหนือดินแดนต่อกัมพูชา จนเกิดการสู้รบขึ้น และจะยังคงเกิดขึ้นต่อไปอย่างแน่นอน
สิ่งแรกที่ผมอยากทำความเข้าใจกันก่อนก็คือว่า เราไม่ได้คิดต่างกัน เราไม่ได้มีเจตนาที่ต่างกัน ผมยืนยันว่ารัฐบาลชุดนี้ ไม่มีผลประโยชน์อื่นใด นอกจากผลประโยชน์ของชาติ นายอภิสิทธิ์ เวชชาชีวะ วันที่เป็นผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎร เคยอภิปรายไว้อย่างไร จุดยืนวันนี้ของนายอภิสิทธิ์ในฐานะนายกรัฐมนตรีเหมือนเดิมทุกประการ และผมยืนยันไม่มีเหตุผลอะไร ที่ผมจะเอาแผ่นดินไทยเนี่ยไปแลกเปลี่ยนกับผลประโยชน์อื่น ถ้าทำเช่นนั้นไม่ใช่แค่ว่าผมไม่ควรจะเป็นนายกรัฐมนตรี ผมไม่ควรจะอยู่ในแผ่นดินนี้ด้วยซ้ำ
การดำเนินนโยบายต่างประเทศ และนโยบายการทหารผิดพลาด ตั้งอยู่บนผลประโยชน์ของนักการเมือง และกลุ่มนายทุนพรรคการเมือง ผนวกกับมานะทิฏฐิของท่าน ทำให้ภาวะผู้นำของท่าน ล้มเหลวโดยสิ้นเชิง ท่านทรยศ ต่อปฏิญาณที่ท่านถวายสัตย์ ต่อหน้าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และปณิธานที่ให้ไว้แก่ชาติและประชาชนว่า จะนำประเทศชาติสู่ความเป็นนิติรัฐ ยุติการเมืองล้มเหลว กำจัดการฉ้อราษฎร์บังหลวง สร้างความสมานฉันท์ รักษาความมั่นคงและเอกราชของชาติ เมื่อครั้งสภานิติบัญญัติแห่งชาติ ร่างพระราชบัญญัติการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร ท่านได้แสดงทัศนคติคัดค้านพรบดังกล่าวไว้ว่า ขณะที่ปัญหาการชุมนุมทางการเมืองนั้น เป็นสิทธิที่ทุกคนพึงมี ตราบเท่าที่ไม่มีการจงใจที่จะละเมิดกฎหมายในลักษณะของการใช้ความรุนแรง หรือก่อให้เกิดความวุ่นวาย การควบคุมสถานการณ์ลักษณะนี้ ต้องการการปฏิบัติแตกต่างจากการก่อการร้ายอย่างชัดเจน อีกทั้งเจตนารมณ์ของพรบฉบับนี้ชัดเจนว่า เพื่อป้องกันการก่อการร้ายภายในประเทศ บัดนี้ท่านกำลังเดินตามรอยเท้าทรราชในอดีต ด้วยการประกาศใช้พรบในการละเมิดสิทธิของประชาชน ท่านเคยกล่าวว่า รัฐบาลต้องให้โอกาสประชาชนแสดงออก หากคนส่วนใหญ่ไม่เห็นด้วย การชุมนุมก็จะสลายไปเอง เมื่อภาพลักษณ์ของรัฐบาลที่ปรากฏต่อสาธารณะไม่น่าไว้วางใจ ย่อมเป็นหน้าที่ของประชาชนไม่ว่าจะหนึ่งคน หรือแสนคน ออกมาใช้สิทธิตามบทบัญญัติในรัฐธรรมนูญ
และการที่จะมีประชาชนจะหนึ่งคนหรือจะแสนคน ลุกขึ้นมาเรียกร้องให้รัฐบาลแสดงความรับผิดชอบทบทวนตัวเองพิจารณาตัวเอง ไม่ได้ขัดกับหลักประชาธิปไตยครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้ามีข้อสงสัยว่าการบริหารราชการแผ่นดินของรัฐบาลนั้น อาจจะแค่บกพร่องผิดพลาด ถ้าร้ายแรงกว่านั้นก็คือละเมิดกฎหมายละเมิดสิทธิของประชาชน หรือเลวร้ายอีกเรื่องหนึ่งก็คือการทุจริตคอร์รัปชันจริงครับ ปัญหาเหล่านี้มีกระบวนการทางกฎหมาย แต่ท่านดูเถอะครับ มีเพื่อนสมาชิกวุฒิสภาท่านหนึ่ง ท่านยกตัวอย่าง กรณีของเกาหลี นั่นแค่คิดนโยบายนะครับ ว่าจะต้องเปิดการค้าเสรีเอาเนื้อวัวจากอีกประเทศหนึ่งเข้ามานะครับ คนลุกฮือขึ้นมาเป็นแสนเขาลาออกทั้งคณะ ผมว่าอายุรัฐบาลเขาสั้นกว่ารัฐบาลนี้นะครับตอนที่เขาตัดสินใจอย่างนั้น ใครเคยอยู่ในประเทศประชาธิปไตยในยุโรปในสหรัฐจะทราบครับอย่าว่าแต่รัฐมนตรีเลยครับสสสวบางทีมีเรื่องอื้อฉาวส่วนตัวลาออกครับ
เราคัดค้านมติคณะรัฐมนตรีและการประกาศใช้พระราชบัญญัติดังกล่าว ในการต่อต้านกดดันคุกคามปราบปรามและสลายการชุมนุม เพียงเพื่อสร้างความมั่นคงให้ท่านนายกรัฐมนตรี บัดนี้ ท่านได้ผ่านแพร่งระหว่างการเป็นนักการเมืองหรือการเป็นรัฐบุรุษไปแล้ว และกำลังอยู่ระหว่างแพร่งของการเป็นนักการเมืองกับทรราช นอกจากท่านได้ทรยศต่อสัญญาประชาคม ในการแก้รัฐธรรมนูญและการลงประชามติ ท่านยังใช้เล่ห์เหลี่ยมในการเสนอแก้รัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งเก้าศูนย์ เพื่อแก้ปัญหา เอ็ม โอ ยู สองห้าสี่สาม แม้ว่าผลการแก้รัฐธรรมนูญ จะทำให้พรรคประชาธิปัตย์ได้สัดส่วนที่นั่งในสภาเพิ่มขึ้น แต่บทเรียนจากอดีตชี้ชัดว่า ท่านจะไม่ประสบผลสำเร็จในการบริหารประเทศ ท่ามกลางกระแสวิกฤตศรัทธา ที่กำลังเผชิญอยู่อย่างแน่นอน ขณะนี้ ท่านได้หมดสภาพการเป็นนักประชาธิปไตยไปแล้ว และหมดความชอบธรรมที่จะบริหารชาติบ้านเมืองอีกต่อไป เราเองนั้นไม่ต่างจากท่าน เพราะมีโอกาสได้อยู่ในประเทศที่กำหนด สำนึกหรือความรับผิดชอบของนักการเมืองต้องสูงกว่าคนธรรมดา เราขอท่านนายกรัฐมนตรีสักครั้งหนึ่ง ให้ทำอย่างที่พูด ในอดีตท่านเคยเสนอให้อดีตนายกรัฐมนตรีท่านหนึ่ง ใช้มาตราเจ็ด เพื่อแก้ปัญหาให้ประเทศมาแล้ว เราชาวไทยในสหรัฐอเมริกา ขอเรียกร้องให้นายอภิสิทธิ์ เวชชาชีวะ เสียสละแก้ไขสิ่งผิดให้ถูก ด้วยการยุบสภาและลาออก แล้วถวายคืนพระราชอำนาจ แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ให้ทรงพระราชวินิจฉัย ใช้พระราชอำนาจ ตามประเพณีการปกครอง เพื่อทำการปฏิรูปการปกครอง แบบเบ็ดเสร็จ โดยมีผู้แทนประชาชนทุกภาคส่วน เข้ามาร่วมกันวางโครงสร้างการปกครองประเทศ ปรับปรุงแก้ไขรัฐธรรมนูญ ให้เป็นที่ยอมรับต่อประชาชนโดยรวม เพื่อให้ประเทศชาติ ได้นักการเมืองและผู้บริหารประเทศ ที่ตั้งอยู่ในธรรม เข้ามาแก้ไขปัญหา นำพาประเทศชาติ ให้หลุดจากวัฏจักรอุบาท ไปสู่ความรุ่งโรจน์ต่อไป เพื่อชาติ ศาสน์ กษัตริย์ จากประชาชนในสหรัฐอเมริกา ลงวันที่ สิบ กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ผู้ประสานงาน นายบรรจบเจริญชนวนิช